เอ้ยไม่ใช่มันมีอยู่อะเธอวางตู้ craft ก่อนเดเธอต้องวางตู้ craft ก่อนถึงจะวางนั้นได้
ตู้คราฟคืออะไร
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับเรามา cast กลับมา cast Minecraft กันดีกว่านะครับผมรู้สึกว่าอยากเล่น Minecraft จังเลยตอนนี้ผมอยู่กับแอดมิน <laughs> ตอนนี้ผมอยู่กับแอดมินนะครับภารกิจวันนี้เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านเอาชีวิตรอดในคืนแรกกันดีกว่านะครับแค่สร้างบ้านกันนะครับผมไปแอดมินตัดไม้เลยครับ ครับขวานเลยครับขวานเลย
มันก็ต้องมีไม้ก่อนไม่ใช่เหรอถึงจะ
ก็เธอมีไม้แค่2บล็อกแล้วนะ อันนี้ผมลง shader มาด้วยนะครับลง shader มาเพื่อให้ภาพมันสวยๆ
ทำขวานไม่ได้มันทำยังไงนะ
ขวานเอาไม้วางไว้ตรงเลข5กับเลข2เอ้ยไม่ใช่มันมีอยู่อะเธอวางตู้ craft ก่อนเดเธอวางตู้ craft ก่อนถึงจะวางนั้นได้
ตู้คราฟคืออะไร
ตู้ craft เธอเอา oak plank วางไว้ตรงในช่อง craft อะ4ช่องเลยอะ
นี่
นั่นแหละ crafting table นั่นแหละต้องแล้วก็ครับเลย เรียบร้อย ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมลง mod ตัดไม้แล้วมันจะ พังทั้งต้นแบบนี้มานะครับเพื่อความ ไวในการฟาร์มนะครับผม เพื่ <laughs> อความไวในการฟาร์มผมเกียร์มานั่งตัดทีละบล็อกทีละบล็อก plugin
ทำขวานได้แล้ว
ความขวานแล้วก็ตัดมาแล้วอย่าลืมขุดอันนี้กลับนะ
ขุดแล
เก็บ crafting table นะ นี่ครับโอ้โหผมลง shader มาสวยมากเลยครับเป็น shader BSL shader ตระกูล BSL ครับของค่าย BSL โคตรสวย สวยจัดจัด
นี่ฟาร์มไม้ก่อนยังไม่ต้องไปสร้างบ้านใช่ไหม
ใช่เก็บไม้ไว้สักนิดสักหน่อย ให้มีตัดไม้ไปเรื่อยๆเลย ผมไปหาแร่ก่อนนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามัน จะมืดละ ดูทรงแล้วน่าจะกำลังจะมืด สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้ก็คือถ่านครับผม เฮ้ยเจอถ่านโอ้โห โคตรจะชีโดกโชคดี
เฮ้ยมันมืด
เฮ้ยมันมืดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ทำไงดีอะ
ทำไงดีอะ
ไอ้มินมาเข้าบ้านมา
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ไหน
นี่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 
ไหน
ซ้ายซ้าย ซ้าย เห็น <laughs> ปั๊มผมลง shader นะครับถ้ามันมืดมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็น ก็ต้องขอโทษด้วยแต่ว่าเพื่อความสวยงามแต่บางครั้งผมอาจจะปิด เพราะว่านั่นแหละมันมืดไงเฮ้ย <laughs> เฮ้ย อะ ที่ขุดเหล็ก
ไปขุดไหนดี
เราขุดแร่กันเถอะขุดแร่แบบขั้นบันไดอะ
ขอ ยังไม่ทำทอสเลย
อันนี้อะ เออไม่เป็นไรเขาทิ้งเธอไปหมดละ
มีกี่อัน
เขามีเยอะ จะเจอไหมเนี่ยเหล็กเนี่ยอยากได้เหล็กเพื่อเอาไปทำกรรไกรแล้วก็ไป ตัดขนแกะนะผมทำเตียง
ทำไมมีเสียงซอมบี้ด้วยอ่ะ
ก็ข้างนอกมันดึกแล้วไง
แล้วเราปักทอดไปแล้วใช่ไหม
ไม่มันเกิดที่อื่นมันก็เดินมาแถวๆเราไง
มันพอไหมนะ
พอ เดี๋ยวนี้เราจะสร้างบ้านชั่วคราวกันก่อนนะครับผมจะไม่สร้างบ้านใต้ดินผมจะสร้างบ้านแบบบนพื้นเลย นะครับแต่ว่าเป็นบ้านเล็กๆเอาไว้แบบอยู่สักพักนึงก่อนพอได้ของ สักนิดสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราไปวิ่งหาที่ที่มันแบบสวยๆแล้วก็ สร้างบ้านหลักจริงจังกันเลยผมชอบบ้านริมทะเลนะครับผมเพราะว่ามันทำอะไรสวยนะครับผมไม่เน้นใช้งานเน้นสวย เน้นสวยไปก่อน แต่ว่ามันยังไม่ใช่ตอนนี้โอ้โหทานก็ไม่เจอเลยแอดมิเฮ้ยเขาเจอเหล็กแล้วอ่านไหมเขาชนะ
ไม่เจอเลย เจออะไรเลย
ว้ายเขาเจอตั้ง6 7 8 9ก้อนนะ
ไม่เจออะไรเลย อุ้ยไม่ทุบละมันมืด
<laughs> เธอ ถ้าเธอถือบล็อกที่แบบขุดมาได้บล็อกทุกอย่างที่เป็นสี่เหลี่ยมอะแล้วกดคลิกซ้ายอะมันจะวางได้
ฮะ
เอาไปวางปิดอย่างเงี้ยแบบสมมติด้านล่างมันมืดๆใช่ไหมเก็บท็อตก่อนจะได้ นะสมมติด้านล่างมันมืดๆอะเธอก็ลองเอาบล็อก มาวางอย่าเอาบล็อกเหล็กมาวางนะ บล็อกอื่นอะบล็อก cobblestone อะไรเงี้ย
บล็อกเหล็กคือไหนยังไม่รู้เลย
อันสีไข่ไง
เฮ้ยทำอันนี้ก่อน เดี๋ยวทำอันนี้ก่อน ทำดาบได้แล้ว
ทำดาบเป็นด้วยเหรอ
เป็น
วัง
ได้2 อัน แล้วก็ขวานเหล็ก
ขวานหิน
ฮะ
ขวานหิน
เออนั่นแหละ
cobblestone คือหิน iron คือเหล็กไง
แล้วก็ทำอันนี้ ทำที่ขุดไว้อย่างละ3 อัน
ที่ขุดดินเหรอหรือว่าที่ขุดหิน
ที่ขุดหิน
อ๋อ เอออย่าเพิ่งออกไปนะ <laughs>
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เขามีดาบแล้ว
ไปอีกอันนึง
<laughs> เขามีดาบเหล็กด้วยไม่ใช่ดาบหิน
เอาดาบมาจากไหน
ถ้าเขาคราฟเมื่อกี้ไงเขามีเหล็ก เขาโยนกรรไกรให้เธอแล้วด้วยแต่เธอไปตัดเลย ล่าซอมบี้กันเถอะแอดแมน
ไม้หมดแล้วไปตัดไม้อุ๊ย
หุย
ดาบมา
โอ้ แอดมินถอยแล้วเขาฆ่าตอนนั้นเอง เธอตัวนี้เธอต้องแบบ
ไป
ตีโดนแล้วถอย
บ้านบึ้ม ฮะ
ตีโดนแล้วถอย
บันบึม
<laughs> ไปหาแกะกัน แป๊บนึง ขุดหาฟินก่อนขุดหาฟินก่อน แล้วเดี๋ยวไปใช้ฆ่าสัตว์เอ้ยนี่ไงได้ฟินมาแล้วครับผม สุดยอดเวลาเราขุดขวดเราจะได้ฟินใช่ไหมน้องๆทุกคนเล่น minecraft เป็นอยู่แล้วแหละป๊าบแล้วเดี๋ยวผมจะทำไฟแช็กแบบนี้ครับ นี่ทำไฟแช็กแบบนี้ เวลาเราฆ่าสัตว์เงี้ยเราก็จะแบบจุดไฟแช็กที่สัตว์ก่อนแล้วค่อยฆ่ามันแล้วเวลามันตายเนื้อที่มัน drop จากสัตว์มันก็จะเป็นเนื้อที่ เฮ้ยไอ้มินหลงที่ไหนอ่ะไอ้มินมาตามมา <laughs> ไอ้มินหลังซ้ายซ้ายเออนั่นแหละ <laughs> พอเราใช้ไฟใช่ไหม พอสัตว์มันไหม้เงี้ยแล้วเราฆ่ามันเนื้อมันก็จะแบบสุกเลยครับผมมันเป็นทริค การล่าอาหาร ขึ้นได้ไม่มันสองบล็อกมันจะกระโดดไม่ได้เธอต้องกระโดดทีละบล็อกสิ
ฮะ
มาทางนี้ด้านซ้ายเออนั่นแหละกระโดดทีละบล็อกครับ สูง2บล็อกมันจะกระโดดไม่ได้ นี่เธอขุดนี่ตั้งแต่
นะ
คือหมา <laughs> ไอ้เต้า นี่เลย
อุ้ยหินเอ้ยไม่ใช่ฐาน ใช่ไหม
แม่นแล้ว
สีแบบนี้คือฐาน
<laughs> ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยัง
<laughs> ผมปรับภาพเป็นปกติดีกว่านะครับเวลาแบบเล่นแล้ว เราจะได้มี feeling เดียวกับแอดมิน ใช่เล่นแบบนั้นดีกว่า
เฮ้ยทำไมเป็นสีขาวอ่ะ
นี่ มันคือหิมะไงเนี่ยมาตัดขนแกะก่อน ไปไหนน้ำมันกายตัดไม่ได้
ตาย
<laughs> มาตัดขนแกะก่อนเร็วเดี๋ยวเขาจะฆ่าแกะละ เอาเลย คลิกซ้าย <laughs>
ตีแกะไปทีนึง หิมะ
โอ้ผมเผาไม่ได้วะ มันเป็นหิมะครับเราจุดไฟไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพื้นเป็นไปด้วยหิมะ ให้มันตัดอีก ตอนนี้แหละ
เฮ้ยเก็บยังวะเมื่อกี้
แล้วเขาเก็บให้ <laughs> แกะมองหน้า <laughs> อุ้ย
อุ้ย
ขอโทษมันตั้งใจครับ
อุ้ยแบงค์
<laughs> ป่ะเราไปหาที่อยู่กันเถอะ
มึงตีกู
ค่าพวกนี้ <laughs> เดี๋ยวเราได้อาหารแล้วครับ เดี๋ยวเราไปแบ่งแอดมินกันดีกว่า นี่ไงเห็นไหมเรามันจะได้เนื้อสุกเลยครับถ้าเราฆ่านั้นเสร็จแล้วเฮ้ยหมูให้พลังงานโคตรเยอะเลย
ปลูกเชอรี่ดี
แอดมินเลือดเหลือเท่าไหร่
ฮะ
แอดมินเลือดเหลือเท่าไหร่
เต็มเลย
ไป3 อัน
เต็มหมดเลย
อาหารป้าเดี๋ยวเราหาที่สร้างบ้านแถวนี้ดีกว่าครับผมรู้สึกว่าแถวนี้มันโล่ง เหมาะกับการสร้างบ้านมากๆเลยแต่ว่า
เฮ้ยเจอมาลายด้วย แบงค์
เห็นแล้ว
มาหาหน่อยอยู่ตรงไหน มันมีหมูเนี่ย
นี่ครับเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกันแถวนี้นะครับผม เราจะหันหน้าบ้านออกไปทางทะเลนะครับเพราะว่าผมชอบทะเลมากๆเลย โอเค เดี๋ยวผมสร้างบ้านเลยดีกว่าแอดมินวางตู้ค้าหน่อยครับวางแถวๆไหนก็ได้ตอนนี้ก็ได้ นี่ เริ่มเป็นบ้านแล้วเราเป็นบ้านแล้ว เธอมีเหล็กอีกปะเธอไม่ได้เจอเหล็กแล้วใช่ไหม
อย่างนั้นนะ เนี่ยในกล่องนั้นดูดิ เขาทำกล่องอันนี้ด้วยฮะ
ไม่มีเลย ไม่มีเลยไม่มีเหล็กเลย <laughs> เรียบร้อยบ้าน <laughs> ค่อยมาสร้างต่อ เธอไปไหน
ไปคนเมือง
เรามาจบคลิปกันก่อนเร็วกลับมาบ้านก่อน
ฮะ ฮะ
กลับมาบ้านก่อนมาจบคลิปกันก่อนเอาแค่นี้กันวันนี้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละ บ้านเราเสร็จแล้วครับแล้วผมรู้สึกว่าด้านล่างน่าจะมีเหมืองแน่นอนเพราะว่าเป็น นี่เสียงซอมบี้เต็มเลยนะครับผมวันนี้เราสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยววันอื่น เราไปหาของกันดีกว่าแล้วนี่หมุนอะไรเนี่ยเฮ้ย <laughs> บ๊ายบายหน่อย
สบาย
โอ้ย <laughs>
โป๊ะ